สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้ มาดูชั้นวางของอเนกประสงค์ครับ เป็นชั้นวางของขนาด สี่ ชั้นครับ นี่ครับ ขนาดความลึกจะอยู่ที่ สี่สิบ เซนครับ ความกว้างก็ เจ็ดสิบ ครับความสูง หนึ่งเมตรสี่สิบ ครับ เป็นชั้นวางของอเนกประสงค์ตัวค่อนข้างใหญ่ครับ แต่ละชั้นนี้ห่างกันประมาณ สามสิบห้า เซนครับวางแฟ้มได้ครับเพื่อนๆ นี่ครับทาสีเนื้อไม้ธรรมชาติครับ ทาสีค่อนข้างดีนะครับนี่ครับ ทั่วไปเขาอาจจะลงชะแลก แค่รอบสองรอบครับแต่นี่ทาให้ถึง สี่ห้ารอบเลยครับ ลงชะแลกแล้วก็ลงแลกเกอร์ให้ครับ ขัดให้อย่างดีครับสวยงามครับ ทำจากไม้สักครับราคาถูกกว่า ชั้นเหล็กด้วยซ้ำครับเนี่ยขนาดใหญ่ครับ พันกว่าบาทเองครับเพื่อนๆส่วนราคาพันกว่าบาทนี้ก็ ยังตอบเป๊ะๆไม่ได้ครับแต่ละที่แต่ละ ค่าขนส่งไม่เท่ากันด้วยครับ ลูกค้าอยู่ที่ไหนก็คุยกันรายละเอียดกันครับเดี๋ยวบอกราคาให้ครับ เพราะว่าแต่ละที่ถ้าบอกราคาไปมันก็เนาะค่าขนส่งแต่ละจังหวัดไม่เท่ากันครับเช่นปริมณฑลเขตกรุงเทพเนี่ยราคาจะแพงกว่านะครับเวลาส่ง ทางขนส่งครับ แล้วก็พื้นที่ห่างไกลครับ ความว่าห่างไกลก็คือต่างอำเภอครับจากตัวเมืองไปอำเภอ มันก็จะมีค่าส่งสองต่อครับ ก็เลยบอกราคาแน่ชัดไม่ได้ครับบางทีก็ต้องถามว่าลูกค้า ที่สนใจสินค้าอยู่ที่ไหนครับจึงจะตอบราคาได้ครับต้องเช็คราคาค่าขนส่งก่อนครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับสนใจก็สอบถามกันได้นะครับชั้นวางของอเนกประสงค์ครับวางหนังสือวางแฟ้มวางผ้าวาง สิ่งของได้สารพัดประโยชน์เลยครับ ขอบคุณนะครับที่ชม